หน้าอกส
ขยับมาอีก
ปกสส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจทุกที่ปี
อ๋ออัดเลย
คนในซอก
นี่โอเคนะเนี่ย
โอ้โหไอ้นี่เหมือน
ไอ้เหลืองมันก็เหลืองตามธรรมดา
ตามธรรมดา
ไม่ขัด นะ10 ปี
อันนี้ท่านต้อง ขอบคุณ
มันจะไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเสียกลิ่นเปรี้ยวไงครับ มันก็เป็นกลิ่นข้าวเก็บ10 ปี
ก็โอเค
ไม่มีกลิ่นเสียครับ เป็นกลิ่นอับที่เก็บกระสอบ
โอเคเลย
ไว้ครับ
โอเคนะดมกลิ่นได้เลย
ยังเป็นเม็ดสวยค่ะ ค่ะ
เอามาดูแล้วข้าวก็ยังมีเม็ดสวยยังมีปลายจมูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ ผิวสีเนี่ยก็อาจจะ เหลืองนิดนึงนะก็เอาหม้อข้าวเนี่ยมานะครับแล้วก็จัดถุงแล้วก็เราก็กินกันนะครับทั้งผมทั้งเจ้าของโรงสีนะครับทั้ง อธิบดีทั้งปลัดนะครับแล้วก็ทั้งผู้กำกับที่ตรวจดูทุกคนก็ยังกินได้อยู่กินหอมข้าวก็ยังมียางข้าวก็ยังมีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นข้าวชั้นดีเพราะว่าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าราคาข้าวตอนนี้มันดีเพราะฉะนั้นถ้าเรารีบขายซะมันก็จะได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะได้ราคาดีด้วย
เรื่องของเรื่องเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมไปร้องทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ฮะ
เนื่องจากว่าเราไปตรวจพบนะคะว่าข้าวในคลังที่เราดูแลรักษากันอยู่เนี่ยค่ะปรากฏว่า10 ปีแล้วข้าวก็ยังสามารถบริโภคได้อะค่ะยังอยู่ในสภาพดีอะค่ะเราก็เลยเห็นทราบมาว่าท่านภูมิธรรมจะไปแถวสุรินทร์ก็เลยทำจดหมายเรียนเชิญท่านได้เข้าไปตรวจสอบข้าวนะคะ
ของคลังที่สุรินทร์เนี่ยเป็นข้าวที่อยู่ในโครงการรับจำนำข้าวปีไหนครับ
5657ค่ะ
5657นั่นหมายความว่า5657เนี่ยเป็นช่วงที่ มีการตรวจสอบข้าวในส่วนของข้าวโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์อยู่ในชุดนั้นด้วยไหมฮะ
ชุดนั้นแหละค่ะถูกต้องค่ะ
ทำไมยังเหลืออยู่ที่2คลังนี้ครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
มีการประมูลไปแล้วค่ะแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ระหว่างผู้ซื้อกับทางอกสค่ะก็เลยยกเลิกการประมูลเรื่อยมาค่ะ
ที่รัฐมนตรีพาณิชย์กับที่เข้าไปตรวจในคลังตรงนี้ฮะความพิเศษของพี่กระบวนการในการเก็บรักษาของพี่ทำกันยังไงฮะทำไมคือทุกคนก็บอกว่า10 ปีแล้วเฮ้ยมันน่าจะเสียหายมันน่าจะใช้ไม่ได้แต่อันเนี้ยถ้าตามภาพที่ปรากฏตามข้อมูลที่คุณภูมิธรรมให้คือยังดีอยู่อันนี้กระบวนการเก็บทำยังไงฮะ
ก็ปกติโดยทั่วๆไปอะค่ะก็ต้องมีการลงยารักษาคุณภาพข้าวทุกๆ2 เดือน ทุกๆ2 เดือนเราต้องลงยาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยข้าวในประเทศไทยเนี่ยก็ถูกรักษาคุณภาพข้าวด้วยวิธีการลงยาทุกๆ2 เดือนอย่างเงี้ยเหมือนกันทั้งหมดค่ะแต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าข้าวเนี่ยเมื่อมันอยู่กันนานแล้วอะไรแล้วเนี่ยข้าวมันจะแกร่งมอดมันก็จะเข้าไปทำลายอะไรไม่ค่อยได้มาก แล้วข้าวทั้งหมดทั้งมวลในประเทศไทยเนี่ยค่ะ คือพูดง่ายๆว่าข้าวในโกดังเนี่ยเป็นวัตถุดิบเมื่อเป็นวัตถุดิบการที่ประมูลข้าวออกมาแล้วผู้ส่งออกหรือผู้ซื้อเอ่ยเขาต้องไปผ่านกระบวนการปรับปรุงก่อนที่จะนำไปบริโภคอะค่ะ
คือผมเคยตามเรื่องนี้อยู่รอบหนึ่งเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการประมูลข้าวสารเป็นอาหารสัตว์แล้วก็มีครั้งหนึ่งอ่ะที่ผมไปตามปรากฏว่าข้าว คือถ้าเรามองด้วยตามสภาพเนี่ยสายตาเนี่ย มันก็ยังดีอยู่แล้วก็เขาก็ยืนยันว่ามันยังดีอยู่แล้วก็พยายามเรียกร้องให้มีการตรวจสอบใหม่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการตรวจสอบใหม่ซึ่งในส่วนของพี่เองเนี่ยในชุดตรงเนี้ย ในขณะนั้นที่มีการเปิดให้มีการประมูลข้าวเนี่ยได้มีการตรวจสอบหรือว่าร้องขอให้มีการ ตรวจคุณภาพข้าวกันใหม่ด้วยไหมครับในชุดนี้ครับ
ร้องค่ะร้องอยู่เรื่อยๆเลยค่ะร้องไปทั้งหมดประมาณจบไม่ได้ไม่มีผล
โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยครับคือหลายคนก็มองว่ามันมีปัญหามาอ้างว่ามีปัญหาแล้วก็มีเรื่องของการนำมาสู่การขายแต่ว่าสองครั้งนี้เรื่องของการเก็บรักษาเนี่ยอันนี้ในส่วนของ surveyor กับเจ้าของคลัง ดำเนินการตามมาตรฐานถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะตามกำหนดระยะเวลาถูกต้องเป๊ะค่ะ
ครับ ในฐานะนายกสมาคมเองมองเรื่องของข้าวในโครงการรับจำนำข้าวยังไงครับ
คือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะเขาหวังดีต่อระเบียบการเป๊ะๆต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่เขาลืมคิดไปว่าข้าวเนี่ยมันเป็นสินค้าพืชไร่มันเป็นสิ่งที่อ่อนไหวค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินมากกว่านี้ค่ะ
พี่ เชื่อว่าสองคลังที่เหลือเนี่ยนะฮะของสุรินทร์เนี่ยจะเป็นหลักฐานสำหรับการที่จะใช้ในการโต้แย้งข้อมูลในชั้นศาลยังไงได้บ้างไหมครับ
ก็ต้องให้ศาลพิจารณาดูค่ะไอ้คำว่าข้าวเน่าข้าวเสียข้าวกินไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะก็ต้องแล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาอีกทีนะคะแต่ว่าคงจะต้องยื่นเรื่องแรกเข้าไปอะค่ะ
ชี้แจงอะไรยังไงไหมฮะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่รับผิดชอบฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคะอยากจะให้กระตือรือร้นกันให้มากกว่านี้ค่ะแล้วก็มองเห็นประเด็นความสำคัญประเด็นความเดือดร้อนของกลุ่ม surveyor กลุ่มโรงสีกลุ่มเจ้าของคลังอะค่ะคุณระงับเงินเราคุณยึดแบงก์การันตีเรามาเป็น10 กว่าปีจนทั้งบริษัทบางบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วต้องล้มละลายไปก็มีโรงสีล้มละลายไปก็ต้องหลายที่เพราะว่าคุณไม่ทำอะไรเลยพูดง่ายๆนะคะข้าวเนี่ยเอาเรื่องประเด็นเรื่อง DNA มาจากพวกเราทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในสัญญาเราไม่ได้ทำผิดสัญญาอะไรเลยแต่ก็เอาเคส DNA มาแล้วก็ผลวิเคราะห์เนี่ยผลวิเคราะห์ผิดพลาดเพราะว่าคุณไม่ทำผลวิเคราะห์ก็มีการผิดพลาดด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทำงานระดับเนี้ยความผิดพลาดมันต้องเป็นศูนย์แต่ปรากฏว่าดิฉันเจอเข้าไปเนี่ยค่ะ3ครั้งค่ะผลตรวจผิดจากเกรดดิฉันผิดทำให้ฉันโดนคดีผลวิเคราะห์ผิดพลาด แล้วก็ไม่ทำอะไรต่อแล้วยื่นเรื่องไปแล้วอะไรไปแล้วก็ เฉยเมยไม่เดินเรื่องต่อทั้งที่เราต้องอยู่ในอุทธรณ์แล้วอะไรแล้วค่ะจากเกรดดิฉันผิดทำให้ฉันให้เขารีบไปถอนฟ้องตาไปอะไรเขาก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่ทำอะไรต่อ
คดีนี้เหลืออีกกี่ปีครับพี่
ก็เฉยเมยโอ้ยังอีกนานทั้งที่เราต้องอยู่ในอุทธรณ์แล้วอะไรแล้วค่ะ บอกให้เขารีบไปถอนฟ้องตาไปอะไรเขาก็ไม่ทำอะไร
คดีนี้เหลืออีกกี่ปีครับพี่
โอ้ยังอีกนานค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดฟ้องร้องไปแล้วคดีก็ยังเดินหน้าต่อไปอีกค่ะดิฉันมองว่าอีก 4-5 ปีก็ยังไม่จบ รัฐบาลว่าให้ช่วยเร่งรัดอย่างคดีไหนที่ข้าวเนี่ยเอาพูดง่ายๆนะคะในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมี10หลังแต่ใน10หลังเนี่ยมีติดคดีแค่คดีเดียวแต่เราโดนยึดเงินทั้งหมดทั้ง10หลังซึ่งจริงๆนะน่าจะปล่อยเงินให้พวกเรามากในครั้งที่มันไม่ติดคดี มันบ่งชัดอยู่แล้วไม่ติดคดีค่ะน่าจะคืนค้ำประกันแล้วก็ชำระเงินมั่งมันหลายพันล้านนะคะที่พวกเขาติดเราอะค่ะ
ไอ้การบอกว่าข้าว10 ปีแล้วกินได้เนี่ยผมคิดว่านะท่านรองนายกอาจจะพูดเร็วเกินไป แต่ว่าควรจะดูในบริบทของกายภาพของข้าว แล้วดูความปลอดภัยของข้าวที่จะเอามา ให้กับบริโภคด้วยครับการรมควันที่นานถึง10 ปีเนี่ยเราลองคิดดูซิครับว่ามันจะปลอดภัยไหมรมควันไม่ดีนะครับ มันก็จะเกิดเป็นเชื้อราเกิด อะฟลาท็อกซินเกิดอะไรต่างๆ ในเชิงความปลอดภัยแล้วเนี่ยผมมีคำถามถึงก็คือว่าหนึ่งเรายังไม่ได้ตรวจเรื่องของความปลอดภัย คุณภาพไม่ดีแล้วเอาไปผสมกับข้าวคุณภาพดีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำลายตลาดในส่วนหนึ่งที่เป็นอันตรายกับผู้บริโภค ไม่ใช่ว่าคำนึงถึงประเด็นว่าเห็นไหมโครงการรับจำนำเนี่ย เก็บไว้ตั้ง10 ปีแล้วข้าวมันยังไม่เน่าไม่เสียเอามาหุงกินได้ คือข้าวเวลาหน้ากองก็จะเป็นแบบหนึ่งกลางกองก็จะเป็นแบบหนึ่งก้นกองจะเป็นลักษณะหนึ่งหลังกองก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเวลานำมาเสนออธิบายเนี่ยบอกว่าดีทั้งกองเนี่ย
คือมันเหม็นน่ะมัน หาคำบรรยายไม่ถูกว่า มันจะกลิ่นจะแบบไหนนะครับ อย่าว่าจะคนกินเลยครับ สุนัขบ้านผมก็ยังไม่กินหรอกครับเนี่ยจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ รู้ละ กลิ่นมัน สาบมันหืนมันโอ้